อ๋อท้องว่าง
วันที่สามเกิดอะไรขึ้นครับวันที่สามเกิดอะไรขึ้นวันที่สาม
ไม่วันที่สาม วันที่สามก็ถ่ายทำ มีฝนตกอีก ฝนตกครับนี่แหละ
ไป นก เราไม่ได้คุยกันก่อนจะเข้ารายการเหรอเราไม่ได้
ครับ สดไงสดเลยเรามาแบบสดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าในระหว่างการถ่ายทำ MV นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะก็คือ ฝนตกด้วยแล้วก็ป้ายเป้ยก็ไม่เสร็จอุปกรณ์อะไรก็ไม่เสร็จแต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างอ่ะมันดูไม่เหมือนมีอะไรที่มันมาขวางได้เลยเพราะ MV มันสมบูรณ์แบบมากคือภาพสวยมากกล้องสวยมากสีสวยมากทุกอย่างมันลงตัวมากภูมิใจไหมครับตอน MV นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะถามพี่นุ๊กก่อนแล้วกันครับ
ก็ เดี๋ยวถามว่าภูมิใจไหมนุกใช้คำว่าดีใจมากกว่า ดีใจที่ได้ถ่ายทอดผลงานเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดทางเสียงเพลงแล้วก็ถ่ายทอดทาง
อืม
บุคลิกถ่ายทอดทางกายด้วย
อืม
ดีใจที่ได้ทำในจุดนี้เพราะว่าพี่ FC เขารักเรามาตลอดเลยรักเรามา เราไม่สามารถที่จะป่าวประกาศไปได้ว่าเรารักแบบได้เต็มปากทีนี้เราก็ได้สื่อผ่านผลงานเพลงไปว่าผมก็รักคุณเหมือนกันนะผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันนะผมก็ทะนุถนอมคุณเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ก็ดีใจครับ
อืม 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 แต่ว่าใน MV อ่ะ โอเคนุกอาจจะบอกว่าถ่ายทอดระหว่างนุกกับแฟนคลับก็จริงแต่ใน MV อ่ะเหมือนนุกบอกรักไปตลอดเวลาเหมือนกัน
เขาถ่ายทอดในใจ
แต่ก็ในใจ
ถ่ายทอดให้ FC ในใจไง
อ๋อ
ผ่านไป
อ๋อ
ไม่คือเนี่ยที่เห็นเราหันหน้ามองกันอย่างเงี้ยนะดูครับ
วันที่เจอน้ำตาลง
นี่พี่เห็นจุดนี้ไหมครับ
อะไรอันนี้คือจุดอะไรเนี่ย
อันนี้คือ เราสายตาเราสื่อไงไป
ถือว่า
เราบอกรัก FC เนาะอย่างเงี้ยไปก็โอเค่เดี๋ยวเราบอกรัก
ใช
FC แต่เราจ้องตากันปั๊บความรักมันจะออกมาทางหูไงพี่เห็นไหม
มันจะรั่วออกไปหาพี่ FC เหรอ
นี่ ครับนี่เอาหู
อ๋อพี่เข้าใจแล้วอย่างใน MV เนี่ยตอนหันหน้าหาปายอ่ะแล้วก็ชี้หน้าด้วยว่าโอทีรักคือปากอะไปอย่างนี้แต่ว่าความรักอะมันออกหูทะลุฝั่งนี้นะทะลุฝั่งแบบหาคนดูใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่อ๋อความรักทะลุหู ครับ
เนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ซับซ้อนแล้วก็
ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเป็นแบบนี้เนี่ยโอ้ย
นุกปายรู้เปล่ามีคนเตือนพี่มีคนเตือนพี่
ว่าไง
คือพี่อ่ะปกติแล้วพี่จะสัมภาษณ์ศิลปินเกาหลีตลอดเลยอย่างซูเปอร์จูเนียร์อย่างแบบว่า EXO อะไรพวกเนี้ยพี่จะสัมภาษณ์ศิลปินเกาหลีตลอดมีแฟนคลับศิลปินเกาหลีหลายคนมากหลายคนมากที่รู้ว่าพี่จะมาสัมภาษณ์นุกปาย เขาเตือนพี่มาหลังบ้านเยอะมาก
เตือนว่าไงครับ
ให้พี่ระวังนุกปายให้ดี
안 녕하 세 요 哈哈哈我红
안녕 하 세 요 อัน
我什么？我这个马上有，我这个来自，我这个我这把这个了。
โอ้ 이게 이게
นี่นี่นี่เรากลับมาเถอะเดี๋ยวเวลามันจะหมด
ตอนนี้มาถามขอเดียวก็รอเลย
ทุกคนร้อย
ถ้าเกิด
ถามไปถามเขารอจังนิดเนี่ย
นุกปายครับ ถ้าเกิดให้เลือก หนึ่งท่อนในเพลงพลังวิเศษ ของแต่ละคนนะอาจจะไม่เหมือนกันนุกชอบท่อนไหนปายชอบท่อนไหนมากที่สุดในเพลงนี้ครับ
เอาของนุกก่อนเนาะขอนุกชอบตรงๆเลยคือชอบฮุกเลย
ครับ
คือมันเป็นการ บอกเขาอะบอก FC อะ โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอมันโคตรมีความหมาย เนี่ย
ถ้าเกิดเบิร์ดถูกอ่ะ
กลัวหมดแหละก็เลยบอก
เนี่ย
คือชอบท่อนนี้คือมันมัดรวมความรู้สึกของนุกทั้งหมดแล้วเนาะถูกไหม
ใช่ครับ
ของปายล่ะครับปายชอบท่อนไหนมากที่สุดในเพลงนี้ครับ
โอ้ว่า
ชอบค่ะเมื่อวานกำลังเจ็บจังนี้เลยเนี่ย ชอบ ไปชอบท่อนในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้
ร้องร้องร้อง
ในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจ
เออ เอาได้สิได้สิ
เธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ FC
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปเนี่ยไป
อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้มีเธอ
นี่ ครับอ่ะหัวใจหัวใจหัวใจ
เป็นพลังวิเศษให้ฉัน
นี
ครับ
่
ติวเตอร์ติวเตอร์
ปายปาย ปายปายรู้สึก
ครับ
เหนื่อยไหมครับเวลาอยู่ข้างๆนุกอะครับเหนื่อยไหม
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะคะ
เหนื่อยคุณเหนื่อยเหรอ
หนักหนัก
เหนื่อยเหรอ
โอ้ยไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงลูบพออย่าดึงลูบลูบเฉยๆอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เอาอย่างนี้
ผมเกรงใจเลยตัวเนี้ย
ตอนเนี้ยเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงแทนความหมายระหว่างนุกปายกับแฟนคลับไปแล้วที่ SMILE ลูกทุ่งตอนเนี้ยไม่มีใครขอเพลงอื่นเลยไม่มีใครขอเพลงอื่นเลยนอกจากพลังวิเศษอย่างเดียวจริงๆแล้วตอนเนี้ยพี่ก็เชื่อว่า จริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะ จากที่ทีมงานรวมชาร์ตมาทั้งหมดนะ จริงๆสัปดาห์นี้เพลงพลังวิเศษเนี่ยคือไต่ขึ้นมาแบบมีโอกาสอันดับที่หนึ่งมากๆคือกำลังจะฟาดไปอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวลองมาดูสัปดาห์นี้ลองมาดูสัปดาห์นี้ว่าตอนนี้ทุกคนแบบช่วยกันผลักดันเพลงนี้มากแล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับนุกปายอย่างเดียวแต่คนอื่นๆที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ชอบก็ขอเพลงนี้เยอะเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูคะแนนสัปดาห์นี้กันแล้วถ้าเกิดมีข่าวดีเดี๋ยว SMILE ลูกทุ่งจะส่งไปบอกนะครับว่าในสัปดาห์นี้เพลงนี้อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของ SMILE ลูกทุ่งแล้วกันนะครับ นุกปายครับ มีอยู่หนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือตอนนี้ แน่นอนว่าหลังจากสถานการณ์โควิดมาเนาะเราผ่านพ้นอะไรมาเยอะแยะมากมาย ในระหว่างที่น้องปายรักษาตัวอยู่หรือว่าดูแลตัวเองอยู่เนี่ยพี่นุกสำหรับพี่นุกเองนะครับพี่นุกก็มีให้กำลังใจน้องปายยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าน้องปายอาจจะ ภูมิคุ้มกันอ่อนลงก็เลยไปพลาดหรือใดๆก็ตามในระหว่างที่รักษาตัวพี่นุกให้กำลังใจน้องปายไงบ้างไหมครับน้องปายเล่าดีกว่าอย่าให้พี่นุกเล่าเดี๋ยวยาว น้องปายเล่าดิ
ก็คุณนุ๊กธนดลก็โทรมาให้กำลังใจบ่อยๆนะครับวิดีโอคอลทางนู้นเขาก็จีบพี่โตเหมือนกันเขาก็กลัวเขาติดโควิดเหมือนกัน แล้วก็
อืม
อะไร แล้วก็ให้กำลังใจผ่านทางหน้าจอนะครับก็ส่งกำลังใจให้กันในทุกๆวันครับผม
อืม
อะไร
พี่นุกกำลังใจที่ให้น้องปายไปตอนนั้นพี่รู้แหละว่า คือพูดตอนนี้มันอาจจะขำๆสนุกสนุกตลกแต่ว่าในระหว่างนั้นน่ะพี่รู้ว่าทุกคนน่ะตกใจแล้วก็มีความกังวลตอนนั้นพี่นุกให้กำลังใจพี่ปายยังไงบ้างครับเพราะว่าพี่ปายเป็นคนเดียวเลยที่อาจจะภูมิน้อยกว่าคนอื่นก็เลยพลาดไปตอนนั้นกำลังใจเป็นยังไงบ้างครับที่ให้ไป
ก็
เป็นห่วงไหมครับเอาดีๆตอนนั้นน่ะ
เป็นห่วงครับเพราะว่าในวันที่เขาไปตรวจก่อนที่เขาจะเจอเขา ตี 3กว่า
อืม
เขาตอนนั้น เขาโทรมาหรือผมโทรหาคุณนะโทรหาคุณ
คุณโทรมาคุณโทรมา
นะ เอาเฮ้ยไปเป็นไงเขาทักมาในกลุ่มกำลังจะไปหาหมอนะก็เลยโทรหาเฮ้ยเป็นไงเนี่ยอาการไม่ดีแล้ว ตัวร้อนไม่สบายคือเป็นห่วงมากเลยจริงๆจริงๆในความคิดว่าเราจะติดไหม
อืม
นุกก็คิดแล้วแหละว่าเราก็ต้องติดอยู่แล้วแต่ว่าคือไปอ่ะแต่ว่านุกไม่มีอาการไงแต่ไปมีอาการนุกเป็นห่วงมากตอนนั้นแม่จะเป็นยังไงเนาะวะสินะก็เป็น
อ่า
อืม
ห่วงมากๆเพราะว่าปายเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย
อื
ไม่ออกกำลังกายเลยก็กลัวที่จะเป็นหนักของเพื่อน
ม อืม อืมอืมอืม
คนที่เป็นกับเขาอ่ะประมาณห้าคนเขาออกกำลังกายกันหมด
อืม
ก็กลัวที่จะเป็นหนักกว่าเพื่อนเลยก็เ
อืม
อืมอืม
ป็นห่วงมากเขาโทรหาบ่อยมากในช่วงกักตัว
ใช่ครับ
โทรหาบ่อยมาก
อืมอืมอืม ก็ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะก็หายเร็วเรียบร้อยตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมมาพูดถึงอนาคตดีกว่าครับทั้งคู่วางอนาคตคู่กันไว้ยังไงบ้างครับสำหรับคาเฟ่ เอ๊ะหรือว่าเป็นของนุกคนเดียวอุ้ยโทษทีพูดผิดเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
คือเหมือนกับเขาวางมาแล้วอะว่าเนี่ยวางมาก่อนไลฟ์ว่า
เออ ก็จะกด
พูดอย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
ไม่คือเราไม่รู้ว่าคาเฟ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำร่วมกันหรือว่านุกทำคนเดียวอันนี้พี่บริสุทธิ์ใจนะนุกมาใส่ร้ายพี่อย่างนี้ไม่ได้ พี่
ไม่รู้ใครพ่อเนี่ย
ไม่มันเป็น
ตอบคำถามเลยครับ
พูดว่ามันเป็นธุรกิจของนุ๊กนี่แหละเป็นธุรกิจของนุ๊กแล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัวด้วย
อืม
ตั้งใจว่า จะเอาไปเป็นธุรกิจในอนาคต
อืมอืมอืม
หลังจากที่เรา ไม่ได้ทำในตรงนี้แล้ว ก็จะเอาไปเป็นอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้ก็จะทำตรงนี้ตลอดแหละไม่ใช่ไม่ทำหรอกก็จะทำตรงนี้ตลอดแล้วก็ จะไปบริหารอยู่ตรงนู้นด้วยก็ตั้งใจที่จะ
อืม
เขาเรียกว่าเอามาให้ FC พักผ่อนหย่อนใจ
อืมอืมอืม
อย่างไปเขาก็จะมีเหมือนกันนะ เขาก็ว่าเขาอยากจะทำคาเฟ่เหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะทำอยู่ไกล
มี
ไกลมากอยู่ไหนนะ
จริง
อ่าขั้วโลกเหนือครับ เดี๋ยวต้องรอดู
น้องปาย น้องปายช่วยพี่หน่อยเถอะพี่เหนื่อยกับนุกคนเดียวพี่พอแล้วน้องปายช่วยพี่หน่อย น้องปายช่วยพี่หน่อย
ไม่เขาจะทำเป็นคาเฟ่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่ได้ทำคาเฟ่แบบ เป็นบ่อน้ำแบบอะไรแบบของนุกแบบใหญ่ของนุกของไปเขาจะทำเป็นแบบกระทัดรัดแล้วก็อาศัยเขาเรียกว่าอาศัยวิวมากกว่าของปายก็จะ
ใช่
เอ๊ะ
เสพวิวมาก
แปลกแปลกจังเลยครับเป็นคาเฟ่ของปายแต่ว่านุกตอบแทนหมดเลยพี่ คือพี่งงอ่ะคือพี่ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
ไม่
ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอบแทนเขาทำไม
พี่งงอ่ะ
เขาก็หมดผมจะไม่มีอะไรจะตอบเลย
งง ไม่แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆมันไม่แปลกหรอกเนาะเพราะว่าทั้งคู่มีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันตลอดถูกไหมครับ
ใช่ปรึกษาครับปรึกษากันตลอด
อืมอืมอืมโอเคหลังจากพลังวิเศษตอนนี้มันทำงานเรียบร้อยแล้วในอนาคตจะมีเพลงอื่นๆให้เราได้ฟังเร็วๆนี้ไหมครับหรือว่ารอไปปีหน้าเลยทีเดียวครับยังไงดี
ยัง ก็ของนุกน่าจะมีนะช่วงธันวานี้เพราะว่าเมื่อคืนนุกเพิ่งไปอัดเพลงใหม่มาเพิ่งเสร็จครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ปล่อย
ครับไม่ก็เหลือมิกนิดหน่อยก็น่าจะได้ปล่อยเพราะว่าพี่สิงห์แก request มาว่า พี่นิก ไอดินขอเพลงนี้เร็วๆหน่อยนะพี่อยากรีบปล่อย
เร็วๆของบ้านสิงห์ประมาณตอนไหน
4-5 ปี
กด
พี่สิงห์
ใจใจคืออะไรนะไทย
นี่ นี่ขอเดาได้ปะพี่สิงห์ไม่ได้อยู่ออฟฟิศใช่ปะไม่ได้อยู่เนาะ
ไม่ได้อยู่ครับก็เลยพูดได้
มีหน้า
ไม่เกี่ยวข้าว
อ่า
เอาไปเกี่ยวข้าวเออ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 โอเคงั้นเร็วๆนี้น้องน้องนุกน้องนุกบอกนิดนึงได้
เรื่องยังไม่ได้บอกชื่อเพลงเลย
อะไรนะอะไรนะ
ชื่อเพลงอ่ะเมื่อกี้
ประท้วงพ่อมาโอ้ย
เพลงหรือมันจะพูดดัง
อ๋อ
ชื่อเพลงว่า ไทยลาว มองดาวดวงเดียวกัน
เออ
เนี่ย
ไม่ได้นึกเองนะได้ยินเสียงทีมงานเมื่อกี้
ก็มีว่า เดี๋ยวขอดูชื่อเพลงใหม่ก่อนน่าจะจำชื่อเพลงผิด
ใช่ใช่ไทยลาวเบิ่งดาวดวงเดียวกันปะครับ
ไทยลาวดวงดาวเฮ้ยถึงแล้ว
เมื่อกี้บอกว่ามองดาวไง
เออนั่นแหละ
โอ้ย
ไทยลาวเบิ่งดาวดวงเดียวกัน
อ่า
อ่ะ
สรุปเพลงนี้เพลงนุกหรือเพลงปายเอาดี
เพลงนุกครับ
ๆอ๋อ
แต่นุกครับ
ผมว่าทำไมคุณตอบแทนผมหมดเลยเนี่ย
เขาตอบผิดไง
เพลงคุณจะปล่อยแล้วเร็วๆนี้คุณนุกคุณ โอ้ชื่อเพลงยังผิดอยู่เลยว่าสั่นเด
ยาวมั้นยาวมันยาว
อ๋อมันยาวมันยาว
ใช่พี่เจมี่
อ๋ออ๋อมันยาว
อะไร
โอ้ย
ขอ สงสารสงสารน้องปายแบบสุดใจโอเคนุกปายครับนอกจากเรื่องคาเฟ่แล้วเนาะเรื่องคาเฟ่แล้วเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้รู้สึกว่า กำลังปล่อยด้วยถ่ายลง IG ด้วยก็คือเรื่องหนังสือที่เป็น Pocket Book ใช่ไหมครับพูดหน่อยดีกว่าเนาะไหนๆก็ได้ให้ขายของนิดนึงครับสำหรับ
ครับใช่
Pocket Book ต้าวานและผองเพื่อนไหมใช่เล่มนี้ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้เดินทางมาสู่เล่มที่2แล้ว เป็นการเขียนโดยพี่สอนราชสีห์นะครับ พี่สอนก็คือแต่งเพลงรักหน้าตะวันนะครับ
ครับ
ก็
อืม
ฝากด้วยเป็นอีกมุมนึงน่ารักน่ารักของพวกเราไม่ใช่แค่นุกกับปาย คราวนี้เป็นเล่มนุกปายพร้อมพ้องเพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อน
อืม
หลายๆท่านเลยนะครับ ก็ดึง character ในอีกมุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ถือว่าเป็นหนังสือที่ น่าแล้วก็เชิญชวนพี่ๆทุกคนนะคะมาสนใจก็สามารถติดต่อซื้ออุ้ยเขียนมาดึง สามารถติดต่อซื้อได้นะครับนี่เอาดู
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดจะซื้อนี่ก็คือต้องซื้อในเพจของหรือว่าในเว็บของบ้านสิงห์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเพจ ช็อปบ้านสิงห์ใช่ไหม
ช็อปชิงช็อป
ในสิงห์ช็อป
อืมอืม
ที่พี่ FC ครับผมก็
โอเค
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่าได้เลยพี่อยากรู้ว่าใน Pocket Book มีอะไรน่าสนใจบ้างน้องนุกต่อได้เลยครับเชิญครับ
ก็จะเป็นประมาณว่าในเรื่องที่ พี่ FC ยังไม่รู้ในตัวนุกตัวปายและตัวพ้องเพื่อนทุกคน เมื่อก่อนครั้งที่เรายังไม่มีกระแสหรือครั้งที่เรายังไม่มีพี่ FC มาติดตามพวกเราอยู่กันยังไงพวกเราเป็นกันยังไง
ใช่ครับ
พี่สอนน่าจะเขียนลงในนี้นะ
อืมคิดว่าใช่ไหมคิดว่า
ผมว่า ใช่
ใช่น้องนุ๊กครับตอนนี้หน้าน้องนุ๊กเหลือครึ่งเดียวช่วยขยับหน้าไปทางปลายนิดนึงได้ไหมครับ
กลัวไม่กล้าขยับมากกลัวไอ้นี่สิพี่
ว่าอะไร
เดี๋ยวกลัวเสียค่าดอง
กลัวอะไรฮะ
เอ้าว่า
<laughs> นุ๊กครับปายครับมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะพี่ว่าเราสองคนอ่ะผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า ก่อนที่พี่จะมารู้จักเพลงรักนาต้าวานเนี่ย พี่เคยมี question mark เหมือนกันว่าเอ๊ะสองคนเนี้ยคือใครนะครับพอได้ไป ดูความเคลื่อนไหว ดูความตั้งใจดูสิ่งที่ทั้งนุกผ่านมาสิ่งที่ทั้งปายผ่านมาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นวันนี้ ถ้าถามว่ามันเป็น นะครับแต่ว่า คือเดี๋ยวได้กลับมาแล้ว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 คือทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแต่พี่มองว่านอกจากความมหัศจรรย์แล้วเนี่ยมันคือความตั้งใจของทั้งคู่ด้วยที่ถ้าไม่ตั้งใจถ้าไม่แบบ ทำด้วยใจตัวเองจริงๆอ่ะก็มาไม่ถึงตรงนี้แน่นอนวันนี้ทั้งคู่เดินมาด้วยกันเนาะคือไม่มีใครปฏิเสธว่าทั้งคู่เดินมาด้วยกัน นุก อยากบอกอะไรกับคนข้างๆไหมครับที่เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายจนวันนี้เรากลายเป็นนุกปายเรามีเพลงพลังวิเศษเป็นตัวแทนให้กับตัวทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวแฟนๆเองหรือว่า คนข้างๆเราเองก็ตามนุกอยากบอกอะไร น้องปายไหมครับ
อยากขอบคุณครับ อยากขอบคุณปายนะขอบคุณที่ทำให้ ชีวิตนกพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ที่ทำให้นักร้องคนหนึ่งที่ไม่มีกระแสไม่มีคนติดตาม ได้ทำให้ FC หลายๆคนมารู้จักซึ่งไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ในวันนี้และที่ขอบคุณ ตลอดเลยที่นุกจะพูดตลอดว่าขอบคุณปายเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญของนุกแล้วก็ เวลานุกกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่พ่อกับแม่นุกยิ้มได้เต็มปาก ถ้าไม่มีปายก็ไม่มีนุกถ้าไม่มีนุกก็ไม่มีปายคือ คู่บุญจริงๆครับขอบคุณปายนะขอบคุณมากๆขอบคุณครับ
เนี่ยตั้งแต่คุยมา นุกพูดอันเนี้ยดีสุดเลย
เอา
น้องปายนะครับน้องปายเราเดินทางมาพี่ว่า เส้นทางของเราที่เริ่มต้นมามันก็ลำบากเหมือนกันเนาะเราเริ่มต้นจากคนที่เป็น nobody เหมือนกันเป็น nobody เราทำทุกอย่างเราลุยทุกอย่างมาจนถึงวันนี้ได้มาทำงานคู่กับนุกแล้วกลายเป็นนุกปายตอนนี้ปาย อยากบอกอะไรกับพี่นุกบ้างครับเชิญครับ
ก็ตั้งแต่วันแรกที่นุกเข้ามาอยู่ค่ายนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้กับนุกเสมอมา ตั้งแต่พานุกไปออกงานแรกๆก็ไปบางงานก็ไปกันแค่สองคนเพราะว่า ทีมงานบางทีก็ไม่ได้ไปกับนุกเราก็ผลักดันกันเสมอมานะครับ
2ต่อ 2 2ต่อ2
สองคน ผมก็เป็นคนขับรถให้เขาเนี่ยครับเขาไม่ขับรถเลย โอ้แล้วยิ้มใส่ก็ถือว่าร่วมเดินทางมาตั้งแต่แรกๆนะครับ ก็ดีใจที่วันนี้เขาได้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเขาก็เป็นครูคนแรกที่สอนร้องเพลงด้วย ตั้งแต่เวทีแรกที่เราไม่กล้าทำอะไรเลย สามารถเปลี่ยนให้เรากล้าพัฒนาขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ตั้งแต่เวทีแรกจนมาถึงเวทีปัจจุบันเขาก็ยังคอยสอนคอยกล้าให้ทำในสิ่งใหม่ๆเสมอ ก็ขอบคุณคุณนุ๊กธนดลที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของปายเช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นความผูกพันที่ดีแล้วก็มันเป็นการทำงานร่วมกันที่ดีแล้วที่สำคัญถ้าไม่ได้บ้านสิงห์นี่ก็ไม่มีนุกปายเหมือนกันนี่ต้องขอขอบคุณพี่สิงห์ด้วยนะครับที่เป็นหลังคาให้กับทั้งคู่ผลักดันทั้งคู่พี่ยังเห็นข้อความแรกเลยนะน้องนุกที่พี่สิงห์เขามาชวนนุกในข้อความ Messenger ใช่ไหมบอกว่า อยากให้นุกมาสังกัดไหมใดๆโอ้พี่อ่านข้อความนั้นแล้วแบบ มันเป็นข้อความพลิกชีวิตนุกเหมือนกันนะนั่นน่ะอันนั้นน่ะ
ใช่ครับพี่แล้วก็ห่าง พี่สิงห์ทักมาแล้วก็เวลาก็ผ่านไปเป็นปีเลยนะพี่กว่านุกจะได้เข้ามา เพราะว่านุกก็ด้วยการด้วยติดหน้าที่อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ช่วงนั้นนุกก็สอบติดใน10ด้วย มีอะไรพลิกผันหลายๆอย่าง ก่อนที่จะได้เข้ามาอยู่ในบ้านสิงห์
ดีพี่รู้สึกว่ามันดีแล้วก็มันอิ่มตัวพี่เองแล้วก็ตัว SMILE ลูกทุ่งเองเราจะเป็นอีกหนึ่งที่นะครับเราอาจจะเป็นที่เล็กๆครับแต่ว่าเราจะ support บ้านสิงห์เราจะ support ศิลปินบ้านสิงห์ support ทั้งนุก support ทั้งปายนะครับมีเพลงไหนมี MV ไหนหรือว่ามีอะไรอยากให้เราได้ทำหน้าที่ของความเป็น SMILE ลูกทุ่งทางเรายินดีมากๆไม่ติดอะไรเลยนะครับสุดท้าย ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เหมือนกันแฟนๆอยากฟังพลังวิเศษสดๆสักท่อนหนึ่งจากทั้งนุกและก็ปายเป็นท่อนฮุกก็ได้นะครับที่ทั้งคู่ร้องคู่กันพี่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้ฟังสดวันนี้คงจะฟินมากๆแน่ๆเลย นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ย แต่นุกไม่หิวข้าวเนาะ
หิวนะครับพี่เจมี่หิวแล้วตอนนี้
เจมี่อะไรพี่ถูกแล้ว
เฮ้ย
เรียกเจริญดีกว่าเรียกพี่เจริญดีกว่านะขอร้องเรียกพี่เจริญดีกว่า โอเค
ก็
ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับทุกคนครับนี่คือของขวัญจากนุกแล้วก็ปายสำหรับการพูดคุยกับเราในวันนี้ผ่าน SMILE ลูกทุ่งแล้วก็ JOOX Room นะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
โอ้ที่ เดี๋ยว
คือเขา
เนี่ย
อันนี้ทดสอบเสียงครับ
เคยทำอะไรให้พี่และสถานีสบายใจไหม
เอาไว้พี่เอาไว้
โอเค ขออีกทีทุกคนขออีกทีทุกคนครับ นี่คือนุกธนดลและก็ปายปายโอริโอนะครับกับการร้องสดๆที่นี่ผ่านการสัมภาษณ์ของ SMILE ลูกทุ่งแล้วก็ JOOX Room ถ้าพร้อมแล้ว take 2เชิญครับ
โอ้ที่รักพลังวิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา แล้วเจอหน้าเธอ มันโคตรมีความหมาย ก็เธอเป็นดังพลังวิเศษที่ทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังวิเศษของเธอ ก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กัน ในวันที่เจอ